สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอโครงงานประเภทสื่อพัฒนาเพื่อการศึกษา เรื่องสำนวนไทยชวนคิด นำเสนอผ่าน YouTube สำนวน สุภาษิต และคำพังเพยคืออะไร เรามาเรียนรู้ไปพร้อมกันเลยค่ะ สำนวนหมายถึงถ้อยคำหรือข้อความที่กล่าวสืบต่อกันมาช้านาน มีความหมายไม่ตรงตามตัว หรือมีความหมายอื่นแฝงอยู่นั่นเองค่ะ สุภาษิตหมายถึงถ้อยคำที่กล่าวให้คติสอนใจ ให้ประพฤติดีงาม สุภาษิตจะเป็นข้อความสั้นๆ แต่มีความหมายลึกซึ้ง และเป็นหลักความจริง คำพังเพยหมายถึง ถ้อยคำหรือข้อความที่กล่าวสืบต่อกันมาช้านาน โดยกล่าวเป็นคำกลางๆ เพื่อให้ตีความเข้ากับเรื่อง ตัวอย่างสำนวน ยกเมฆหมายถึง เดาเอา นึกเอา กุเรื่องขึ้น ทำนาบนหลังคน หมายถึง หาประโยชน์ใส่ตนโดยขูดรีดผู้อื่น ปลาหมอตายเพราะปาก หมายถึง คนที่พูดพล่อยหรือพูดไม่ระวังปากจนได้รับอันตราย งมเข็มในมหาสมุทร หมายถึงการค้นหาอะไรบางอย่างหรือทำสิ่งยากๆ เปรียบเสมือนการงมเข็มในมหาสมุทร ตัวอย่างสุภาษิต ขว้างงูไม่พ้นคอ หมายถึงทำอะไรก็ตาม ผลร้ายย้อนกลับมาสู่ตัวเอง จับปลาสองมือ หมายถึงหาประโยชน์โดยตัวเองไม่ลงทุน แกว่งเท้าหาเสี้ยน หมายถึงอยู่ดีไม่ว่าดีไปหาเรื่องเดือดร้อนใส่ตัว หอกข้างแคร่ หมายถึงคนใกล้ชิดที่จะคอยทำร้ายเมื่อใดก็ได้ ตัวอย่างคำพังเพย วัวหายล้อมคอก หมายถึงเรื่องเกิดขึ้นแล้วจึงคิดแก้ไข สีซอให้ควายฟัง หมายถึงแนะนำหรือสั่งสอน คนปัญญาทึบมักไม่มีประโยชน์ ผ้าขี้ริ้วห่อทอง หมายถึง คนมั่งมีแต่แต่งตัวซอมซ่อ ตาบอดได้แว่น หมายถึงคนที่ได้สิ่งซึ่งไม่เป็นประโยชน์แก่ตน เรารู้จักความหมายและตัวอย่างสำนวน สุภาษิต และคำพังเพยกันไปแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเรามาทำกิจกรรมคำถามชวนคิดไปพร้อมๆกันเลยค่ะ หลังจากที่ทุกคนได้ทำกิจกรรมคำถามชวนคิด ทุกคนพอจะเข้าใจกันบ้างไหมเอ่ย พวกเราขอจบการนำเสนอโครงงานประเภทสื่อพัฒนาเพื่อการศึกษา เรื่องสำนวนไทยชวนคิด นำเสนอผ่าน YouTube ไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ